กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับกราบสวัสดีกันในยาม ค่ำคืนครับผมครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมา3วันนะครับ2วัน มั้งครับ ขออภัยครับจำไม่ค่อยได้ ก็ขอกราบ ขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมครับที่ติดตามนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับผมครับ คลิปนี้นะครับเป็นเด่นตัวเดียวนะฮะเด่นตัวเดียว2สูตรนะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากช่องนะครับผมครับ ช่องสัญญานักแสวงโชคนะครับผมครับ ฝากไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับผมครับเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับผมครับ ขอกราบขอบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุภูสุคนนะครับเนาะที่ติดตามกันนะครับเนาะ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับเพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนนะครับเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ อยู่กลางทุ่งนาครับกลางไร่อ้อยนะฮะ สูตร บนตัวเดียวนะครับบนตัวเดียว บนงวดที่ผ่านมานะครับ หลุดแค่สูตรเดียวนะครับ นอกนั้นเข้าหมดครับ และหลังจากนี้ สักวันสองวันฮะผมก็จะสรุปล่างนะฮะ ผมก็คิดขีดขีดเขียนเขียนไปเรื่อยนะฮะ ก็ ล่างผมเนี่ยมันชนกันอยู่ 2-3 ตัวนะฮะถือว่าเด่นนะฮะ เอ้าอยู่ใส่ล่ะ ครับผม สูตรนะครับผมครับสูตร นะฮะใช้หลักร้อยครั้งที่2บวกหลัก10ครั้งที่3บวกหลักหน่วยครั้งที่3นะครับ นะฮะ หลักร้อยครั้งที่2นะฮะ หลักร้อยครั้งที่2ก็คือเลข6นะครับ เลข6บวกหลัก10ครั้งที่3บวกหลักหน่วยครั้งที่3นะครับก็คือ60นะครับ6บวก6ได้12นะครับ สูตรนี้นะฮะ คำนวณได้2นะครับ ประจำงวดวันที่1กันยายนนะครับผมครับ แล้วอีกสูตรหนึ่งนะฮะ สูตรผมนี่ก็คิดเอาง่ายๆนะฮะแต่เขาก็เดินจริงนะฮะ สูตรนี้นะฮะ เด่นตัวเดียวบนล่างนะครับสูตรนี้เด่นตัวเดียวบนล่างนะครับ สูตรก็ใช้หลักหน่วยบวก1นะฮะ นี่เขาก็เข้ามา1 2 3 4 5 6 7แล้วหลุดไปงวดหนึ่งนะฮะ แล้วเขาก็เดินต่อนะฮะ เดินต่ออีก1 2 3งวดนะฮะงวดที่ผ่านมาก็ออก7 5 0 7 5 0 2 3ครับผมครับ ความจำผมสั้นนะแต่ความรักของผมยืนยาวครับผม <laughs> ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะครับเนาะที่ เขามา ติดตามนะครับที่เขามารับชมนะครับกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ ก็ฝากช่องสัญญานักแสวงโชคไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับผมครับ ก็ น้ำประปารั่วอีกละ ก็ทำกระถางด้วยครับทำบล็อกกระถางคือมี พี่น้องที่ติดตามทางช่อง YouTube สั่งกระถางมา เกือบ30สั่งแม่พิมพ์กระถางนะฮะเกือบ30นะฮะ27 28เจ้านะครับที่สั่งมานะฮะ ก็ ว่างจากอันนึงก็ทำอันนึงครับช่วงนี้ก็อยู่ไร่อยู่นา ก็ทำมาหากินไปครับผมครับร้านไก่ย่างผมตอนนี้ก็ เปิดสาขาหนึ่งแล้วก็ปิดสาขาหนึ่งนะฮะ สูตรเราใช้หลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างบวก1คงที่ครับหลักหน่วยล่างก็คือเลข3นะครับ วันนี้คำนวณได้เลข4นะฮะ3บวก1เท่ากับ เลข4นะครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องนะครับ ตัวเลขที่คำนวณได้เนี่ยเป็นแค่เพียงการคำนวณ ตัวเลขตามสถิตินะครับผมครับ สูตรนี้คำนวณได้4นะฮะเด่นบนล่างนะครับสูตรนี้เด่นบนล่างนะครับตัวเดียวเด่นบนล่าง ดีไซน์นอกป่ะเนี่ย สูตรนี้คำนวณได้2นะครับผมครับสูตรนี้1 2 3 4 5 6 7 7งวดรวดนะครับผมครับ หลังจากนี้ผมก็อยากสรุปล่างนะครับเพราะว่าลอตเตอรี่เขาออกมาขายแล้วนะครับ อยากสรุปล่างผมนี่เด่นอยู่ 3-4 ตัวนะฮะแต่เด่นที่สุดมีแค่2ตัวนะฮะ ก็ฝากติดตามกันดูกันไปนะครับเนาะพี่น้องเนาะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ คำเตือนครับผมครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องนะครับผมครับ เนาะ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องของปลายสุภูสุคนนะครับที่ ติดตามนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ เกตเก่ามาหนึ่งตัว เอาหายไปเลย